สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ชั้นปีที่สองค่ะ สาขาเอกการโรงแรม จะมานำเสนอสถานการณ์จำลองเรื่องผู้จัดการขาดคุณสมบัติ ในการบริหารค่ะ มีนักศึกษาที่เป็นตัวแสดงดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีชูคำหอมรับบทเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ
ดิฉันนางสาววินตีศรีกองรับบทเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ
ดิฉันนางสาวชีวรัตน์ทศพรพิทักษ์กุลรับบทเป็นหัวหน้า เอฟ แอนด์ บี ค่ะ
ดิฉันนางสาวกาญจนาอุปคุณรับบทเป็นผู้จัดการค่ะ
ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์ ทิพย์มณี รับบทเป็นผู้บริหารค่ะ
อุ๊ย ตายแล้วอ่ะ ทำไงดีอะถ้าผู้จัดการรู้เข้าเราต้องโดนด่าแน่ๆเลย รีบเก็บก่อนนะ
เธอทำของอะไรแตกอ่ะ รู้ไหมว่าของทุกอย่างในโรงแรมมีค่าหมดนะ
ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นเหตุสุดวิสัย ของแตกหมดเลยเนี่ย ของแตกอ่ะ อย่าบอกผู้จัดการนะคะ ฉันขอร้อง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่พวกเธอยืนทำอะไรกันอ่ะทำไมไม่แยกย้ายกันทำงานล่ะ ตายแล้วของฉัน ใครทำยะ
ขอโทษครับผู้จัดการ มันเป็นเหตุสุดวิสัยอะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ขอโทษแทนพนักงานด้วยค่ะ พนักงานเพิ่งมาทำงานใหม่ค่ะ เลยไม่ทันควรระวังค่ะผู้จัดการคะ
เธอก็เป็นหัวหน้าคนไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ดูแลลูกน้องให้ดีล่ะ เธอขอโทษฉันอะแล้วฉันได้ของคืนไหม ฉันจะหักเงินเดือนพวกเธอแล้วฉันจะให้พวกเธอพักงานหนึ่งอาทิตย์แทนของที่เสียหายก็แล้วกัน ชอบทำให้ฉันอารมณ์เสียแต่เช้าเลย น่าเบื่อจริงๆเลยไม่น้องลูกน้องแบบเนี้ย ไปไปไหนก็ไปไปรำคาญ
อ่าอ่าเข้ามาได้เลย อ่าเชิญนั่ง พวกคุณมีเรื่องอะไรกันหรอ ทำไมสีหน้าไม่ดีกันเลยอะ
พวกเราขอลาออกค่ะ ผู้จัดการได้หักเงินเดือนและพักงานของพวกเรา เงินเดือนที่เราได้ยังไม่พอใช้เลยค่ะ
ทำไมพวกคุณใจเย็นๆกันก่อน ในเมื่อพวกเรามีใจในการรับบริการแล้ว เราก็ควรทำให้มันสำเร็จใช่ไหม แล้วคุณออกไปอย่างนี้แล้วคุณจะไปหางานอะไรยังไง
ผู้จัดการไม่ยอมฟังเราเลย
อืม ฉันก็เป็นแค่ผู้ช่วยผู้จัดการนะนะ ตำแหน่งก็เล็ก เดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันก็จะไปหาทางช่วย ที่จะไปถึงผู้ผู้บริหารละกัน จะไปปรึกษาท่าน เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะ เดี๋ยวพวกคุณใจเย็นๆก่อนนะ มันก็ไปพักได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ เข้ามาได้
ผู้บริหารสวัสดีค่ะ นี่เป็นซองความคิดเห็นของพนักงานโรงแรมของเราค่ะ ช่วยให้ผู้ผู้บริหารดูด้วยนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ พูดเบา เดี๋ยวจะพูดได้
เข้ามาพบฉันหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย คุณพอจะทราบแล้วใช่ไหมที่ฉันเรียกคุณมาพบเพราะอะไร
ก็พอจะทราบอยู่บ้างค่ะ
คุณเป็นถึงผู้จัดการมีหน้าที่มีหน้าที่ดูแลพนักงาน ไม่ใช่ใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสิน คุณควรจะไตร่ตรองก่อนที่จะลงโทษเขา คุณลองกลับไปคิดดู
ค่ะ ดิฉันต้องขอโทษผู้บริหารด้วยนะคะ ที่ดิฉันทำหน้าที่ตรงนี้บกพร่องไป ดิฉันอาจจะใช้ปัญหาส่วนตัวในการตัดสินปัญหาทุกอย่างทำให้พนักงานหลายๆแผนกต้องมาเดือดร้อนเพราะดิฉัน ดิฉันจะนำปัญหาทุกอย่างเหล่านี้นะคะ มาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้บริหารมากนะคะ ที่ช่วยเตือนสติดิฉันค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก จิตใต้สำนึกในงานบริการก็เตือนสติให้คุณกลับมาทำงานในหน้าที่ของคุณ คุณกลับไปทำงานของคุณเถอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ที่ฉันเรียกพวกคุณมาประชุม มีข่าวดีกับข่าวร้ายจะมาแจ้งให้ทราบสองข่าว จะฟังข่าวไหนก่อนดีคะ
ขอเป็นข่าวดีแล้วกันค่ะ
ข่าวดี คือว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ ทุกแผนกจะได้รับโบนัสนะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานแก่ทุกแผนกค่ะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ
หรือว่าไม่อยากได้ล่ะคะ
อยากได้ค่ะ ก็ส่วน เย้ ไม่โรยนะ แล้วส่วนข่าว แล้วส่วนข่าวร้ายล่ะคะ
คือว่า ต่อไปนี้ผู้จัดการจะปรับตัวใหม่ค่ะ ให้เป็นที่ชื่นชอบแก่พนักงานทุกคนนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราเลยนะคะ พวกเราก็จะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็มีกำลังใจทำงานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอให้ทุกคนกลับไปทำหน้าที่ของทุกคนให้ดีนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืมอืมให้เข้ามาได้ เชิญนั่ง
พวกเราขอลาออกค่ะ แถม เราโดนว่า
เข้ามาได้
ผู้บริหารสวัสดีค่ะ นี่เป็นซองความคิดเห็นของพนักงานโรงแรมของเราค่ะ ช่วยให้ผู้ผู้บริหารดูด้วย
จ้า
สวัสดีค่ะ พูดเบา
เข้ามาพบฉันหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เชิญนั่ง
ขอบคุณค่ะ
คุณน่าจะรู้นะที่ฉันเรียกคุณมาพบเพราะอะไร
ก็พอจะทราบอยู่บ้างค่ะ
คุณเป็นถึงผู้บริหาร ความเป็นธรรม
ดูดู อันนี้คือภาพตลก
คุณพอจะจะ คุณพอจะทราบแล้วใช่ไหมที่คุณเรียกคุณที่ฉันเรียกคุณมาพบเพราะอะไร
เอาใหม่
คุณพอจะทราบแล้วใช่ไหมที่ฉันเรียกคุณมาพบเพราะอะไร
ก็พอจะทราบอยู่บ้างค่ะ
การเป็นถึงผู้จัดการ เราต้องมีความไตร่ตรอง ไม่ใช่ใช้เหตุผลส่วนตัวลงโทษพนักงานอย่างนั้น คุณควรกลับไปไตร่ตรองและคิดดูใหม่นะ ก่อนที่จะลงโทษเขา
ดิฉันต้องขอโทษผู้บริหารด้วยนะคะ ที่ดิฉันทำหน้าที่บกพร่องไป ที่เพราะดิฉันใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาทุกอย่าง ค่ะดิฉันจะนำปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ดิฉันลืมไปว่าคุณสมบัติของการที่เป็นพนักงานโรงแรมต้องมีคุณคุณสมบัติใดบ้าง และดิฉันจะกลับไม่ได้มันวนไปวนมา